สวัสดีนะครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมทุกท่านนะครับผม วันนี้บรรยากาศนะผม ยามเย็นนะผมก็ โอ้ย นะผมจะมีน้อง นะผมโอ้โหเดินผ่านนะครับผม นี่น้องบัวด้วยนะครับผมน้องวัวจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับผม บรรยากาศนะครับผมบ้านนอก นะผมสุกลาวนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมกับเรานะครับผม ช่อง พลายเสาห้านะผมช่องเล็กๆนะผม เข้ามาดูชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้นะผม วันนี้ก็นะผม ดูนะผมงานนะผมมีแต่ดินนะผมไม่รู้ไปเล่นอะไรนะผมเสาห้าวันนี้นะผม วันนี้เสาห้าก็นะผม ขอบคุณคุณแม่นะครับผมที่อ่าปิดร้านให้กับน้องนะผม แต่หัววันนะ <laughs> แต่หัววัน หัวค่ำหัววันหัวค่ำ ตั้งแต่ตอนวันนะ นี่นะครับผมก็เหลืออีกสิบแปดตะกร้านะผมเดี๋ยวควานก็มาพูดคุยช่วงเย็นนะผม วันนี้ก็อยู่กับควานนะผม อาจจะนะผม กลวงๆนิดๆ <laughs> ตึงๆหรือว่ายังไงนะผมชมๆประมาณนี้ควานเองนะผม ดูนะผมสาวฮาว่าโอ้ยหนู หนูไม่อยากอาบน้ำเลยนะครับผม หน้าตาห้อยๆนะผม แต่พอเวลาควานไม่อยู่นะผมหน้าตาเหมือนนกกระปูตาแดงนะ <laughs> นี่นะผม เราก็ อ่าพูดกันเล่นๆแซวๆกันเล่นๆนะครับผมขำๆนะผม ทั้งช้างและก็ควานนะครับผมแม่แม่จ๋า ไม่ต้องตกใจนะครับผมว่าเสียงนี้เสียงใครนะผม ไม่ใช่เสียงนะผม มนต์สิทธิ์คัมภีร์นะผม <laughs> มนต์สิทธิ์คัมภีร์ มนต์สิทธิ์คำสร้อยเออไม่ใช่เขาเรียกอะไรครับ มนต์สร้อยคำเสนเออไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ ควานก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ประมาณนี้นะผม ไม่ใช่เสียง เฉลิมพลนะผม มันละคำ มันละคำ วรรณคำนะผม ประมาณนี้นะผม กับควานเองนะครับผม เอ้ยเนาะ มัด จัดตุเตะฮะคือเนี่ย เออ นี่นะผมก็ อากาศนะผมช่วงพระอาทิตย์นะผมจะลงดินนะผมจะลงดิน จะเหน็บขอบฟ้านะผมจะเหน็บขอบฟ้าไม่ใช่นะผม พระอาทิตย์จะเขาเรียกอะไรผม พระอาทิตย์จะรับขอบฟ้านะผมไม่ไม่ไม่ใช่ดิ พระอาทิตย์จะ จะจะอะไรนะผมจะ ลงรับ ไอ้ ฟังก็พูดไม่ถูกนะผม เออ เฮ้ย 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 นี่นะผมเฮ้ย เฮ้ย ตุ๊นี่ นี่นะผม จะเป็นตัวตึงนะลูกเฮ้ย กับควานนะผมเฮ้ย เดี๋ยวน้องจะนะผมไปว่ายน้ำนะผม เหมือนเรืออับปางนะผมอับปาง โอ้ ปางไม่อับอับอับปางคนเดียวนะผม วันนี้นะผมควานก็ดีใจนะผมก็ขอบคุณคุณแม่นะผมที่ปิดร้านให้กับน้องนะผม อืม จับตัวลง เร็วลงเน็บ นี่นะครับผม ลึกนะผมลึกนะผม ควานก็ว่าลึกนะผม แต่ควานก็ไม่รู้ว่าลึกแบบไหนครับ อันนี้ควานก็ เป็นความสุขนิดๆหน่อยๆนะผมกับเรานะผม อาจจะไม่มีนะผม อ่าเขาเรียกอะไรผม มูลค่าหรือว่า ทาง อะไรสักอย่างนะผมแต่เป็นความสุข ของควานเองนะผมที่ อยู่แบบนี้นะผมเป็นแบบนี้นะผม อยู่ที่เราเป็นนะผมอันนี้เป็นก็เป็นความคิดของควานเองนะครับผม แม่จ๊ะ ก็เป็นความคิดที่ อาจจะไม่มี <laughs> ไม่มีใครเหมือน กับควานเองนะผมควานเองก็ อยู่แบบนี้นะผมเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะผม เดี๋ยวควานก็ไปเอาพี่พลอยมานะผม เพราะว่าเราก็ พอกะคะเนนะผมกะ อะไรออกบ้างนะผมว่า อีกอย่างก็นะผมพ่อพลายเนาะ ก็อาอาการตกมันนะผม เดี๋ยวควานจะอัดคลิปให้ดูนะผม เพราะว่าควานเองก็ทั้งทั้งอ่าพ่อควานเนาะพ่อควาน พ่อพ่อควาน ของอ่าพลายนะผม แกก็ แกก็ยังไงนะผม ก็เหมือนที่ว่าควานพูดบอกนะผมว่า แกเข้าใจนะผม ก็เหมือนแบบ ยังไงผม รู้ใจเขาเนาะ แกคิดอย่างนี้เลยผมควานก็เข้าใจแกนะผมพ่อควานนะผม อีกอย่างก็อ่าพี่พลอยก็นะผมเหมือนฮิปโปจริงๆนะผม ฮิปโปปโลโปเตนะผม ปีนี้สองห้าผมงาออกเร็วมากที่สุดนะผม ดูนะผม งานะผม บักขี้ข้านนะผมบักขี้ข้าน บักห้ำแลนะ บักห้ำห้ำน้อย <laughs> นี่นะ ควานเองควานก็ตลกนะผมแม่แม่จ๊ะ ก็ขอบคุณคุณแม่คนรักช้างแล้วก็คุณแม่ทุกๆท่านนะผมที่ วันนี้นะผมที่ปิดร้านให้กับเสาห้าตั้งแต่หัววันจริงๆนะผมควานก็ได้พาน้องมาปลดปล่อยนะผมมีความสุขนะผมเล่นน้ำนะครับผม เดี๋ยวแม่มาเห็นแม่ของพ่อควานมาเห็นก็ด่าควานเองผม โอ้รู้ไหม สระมันลึกนะผมสเปะสเปะสเปะเขาเรียกอะไรผมสเปะดินนะผมสเปะดิน <laughs> ประมาณนี้ <laughs> ภาษาไทยเขาเรียกอะไรสเปะดินนี่ภาษาไทยเขาเรียกอะไรควานก็ไม่รู้เหมือนกันนะผม ภาษาไทยนะผมเขาเรียกว่าดินสลับนะผมเอ้ยไม่ใช่ดินสลับ ดินสลบนะ <laughs> ดินสลบ ดินแบบ สลอสลอนะผมเฮ้ยไม่ใช่ดินสลอ ดินแบบ แบบ ไปเรื่อยๆนะผม ประมาณนี้ครับผมมีใจตามมา มีใจตามมา ที่ เอวะ ที่ ให้เพชรเออก็ให้ อ่อนเลอะแล้วอีกันจีเด้อเมื่อกี้โพ <laughs> แม่เลอะแล้วกันจีหนึ่งมือบุญไหนขอลองซะ ฮะ กามอน เออไอ้เบีย ตา ต้องต้องกูเท่ากูเท่าเบะดูพดให้ให้ต้องต้นให้ว่าลือซะ ให้ ไอ้ยังไงนะต้องต้นกูเท่าว่าดู มากกว่าละ อันนี้ผมก็เป็นบรรยากาศนะผมก็คุณลุงนะผมก็มาตอแยงตอแยงนะผมตอแยง ภาษาภาษาไทยเขาเรียกอะไรตอแยงนะครับผม อันนี้นะผมก็เป็นบรรยากาศนะผมยามเย็นนะผมดูนะผมบรรยากาศบ้านนอกคอกนาของเรานะผม นี่นะครับผม โอ้ควานหาหายตะขอนะผม ไม่รู้ตะขออยู่ไหน <laughs> เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว นี่ ควานก็พูดตลกนะผมควานก็เข้าใจนะผม ควานก็นี่ผมก็น้องวัวเข้าคอกนะผม บรรยากาศสดใสนะผม ในทุ่งนา ของเราบ้านนอกนะผมก็อาจจะมีกลิ่น อาโคลน เฮ้ย ปลาคอปลาคอขึ้นแล้วนะผม ดูพี่เสาห้านะผมไม่รู้ว่ายน้ำไปไหนนะผม แล้วแต่ว่ายพูดจริงลึกนะผมลึกจริงๆนะผม ดูนะผม สำหรับควานเองก็ว่าลึกนะผม แต่ควานก็ เราจะน้องเล่นนะผมเพราะว่าวันนี้เราก็ ให้น้องได้ผ่อนคลายนะผมความเครียดนะผม แต่ละวันเราก็แตกต่างกันไปนะผม กับเรานะผมการเลี้ยงช้างนะผม ควานก็อยากจะไปผูกไว้นะผม อยู่นะผม แม่น้ำมูลนะผม เดี๋ยวควานก็ไปพาไปรับพี่พลอยนะผม เพราะควานเองก็ต้อง ยังไงก็ต้อง รับกลับมานะผมเพราะว่าควานก็เกรงใจพวกควานนะผม เพราะว่า พี่พลอยสู้นะผมสู้อ่าพ่อพลายเนาะ เดี๋ยวเราก็ต้องพากลับมาผม อาจจะถ้าว่าเรา อ่า ปล่อยให้อยู่ด้วยกันอาจจะมีการแบบเล่นกันแรงนะผมบางเวลานะผม กับควานเองนะครับผม โอ้โหนะผม พระอาทิตย์ตกดินนะผมบรรยากาศเนี่ยผมบ้านนอกก็เป็นอย่างนี้พี่แม่จ๊ะ แม่ก็ไม่ต้องตกใจนะผมว่า บรรยากาศแบบไหนยังไงนะครับผม ครับควานเองควานก็ยังไม่รู้ <laughs> เป็นบรรยากาศแบบไหนนะผม เห็นภาพชัดหรือเปล่าเนาะ นี่นะผม ควานก็สมองอาจจะไม่ค่อยเก่งเรื่องเทคโนโลยีนะผม อู้ว่ายน้ำมาแล้วว่ายน้ำมาแล้วโอ้มุดน้ำมาแล้วอาลูกพ่อนะผม ดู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 อุ้ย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 นะผม เห็นแต่หัวนะผม หัวโตๆเหมือนพ่อควานนะผม หัว โตๆประมาณนี้ผมเป็นความสุขนะผมเล็กๆน้อยๆนะผม กับควานเองนะผมก็ถึงไม่มีอะไรเราก็มีความสุขนะผม ในชีวิตที่เราใช้ชีวิตประจำวัน อันนี้เป็นความสุขแต่ละคนนะผมไม่เหมือนกันนะผม บางคนก็ชอบแมวชอบน้องหมาประมาณนี้นะผม แต่ควานก็โตมาด้วยกับน้องช้างนะผม ก็ควานเคยพูดบอกนะผมว่า เป็น ส่วนหนึ่งในคนในครอบครัวนะผม เป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลาน ก็ เปรียบเทียบง่ายๆก็คนในครอบครัวนะผม ก็แม้กระทั่งน้องหมานะผมควานก็ยังคิดนะผมว่าก็เป็นเหมือนคนในครอบครัวนะผม ก็สังเกตดูได้นะครับผมว่าเจ้าหนวดของเรานะผมที่ควานนะผมจะพาเสาห้าไปไหน เขาจะเดินตามนะผมควานไม่อยากให้ไปตามนะผมเพราะว่าไงก็ไปเจอเจ้าถิ่นบ้างบางครั้งก็ เจ้าหนวดของเราก็อยู่คนเดียวนะผมแล้วก็ เจอลุมนะผม สิบลุมหนึ่งประมาณนี้นะผม เราก็ไม่อยากจะให้เดินตามควานเองนะผมในนี้ผม แต่น้องก็ ในความรัก ที่ควานให้อ่าข้าวเขากินเนาะ เขาก็คิดถึงเรานะผม อันนี้เป็นความคิด แต่ละ บุคคลนะผม ในความคิดของควานเอง ควานก็เหมือนคนในครอบครัวนะผม กระทั่งน้องหมาน้องไก่นะผมอาจจะน้องไก่ของควานนะผมอาจจะดื้อนิดนะผม ควานเข้าใจนะผมเพราะว่าน้องไก่นะผม ดื้อจริงๆนะผมจริงๆนะผมตื่นเช้ามาไม่ได้ควานต้องลุกมานะผม มาไล่นะผม กระโดดขึ้นกระโดดนี่นะผม จริงๆนะผมเพราะว่า ไก่ชนนะผม <laughs> ควานก็ไม่เข้าใจเนาะ กับน้องไก่นะผม ควานก็ ก็ให้กินนะผม ก็ให้ข้าวกินให้นะผม กินไม่พอนะผม มาเคลียร์ <laughs> กับข้าวนะผม ที่คุณแม่เก็บไว้ให้นะผมกินหมดนะผมบางครั้งควานก็โมโหจริงๆนะผม โมโหยังไงผมยังไม่ได้กินข้าวไปตัดหญ้ากลับมานะผม ประมาณนี้นะผมกับควานเองก็ โอ้หลายแบบหลายมุมนะผม แต่ควานเองก็ ยอมรับที่ตัวเองนะผมอยู่นะผม เพราะว่าคุณพ่อก็เลี้ยงไก่นะผมตั้งแต่เด็กนะผม ตั้งแต่ควานเป็นเด็กนะผม อันนี้เราก็ ใกล้ถึงเวลานะผมเด็กควานก็ จะพาพี่พลอยนะครับผมกลับมานะผมเพราะว่า ควานโบก็ไม่กลับมาสักทีนะผม นี่เป็นความจริงนะผม เป็นความจริง ก็นะผมรอควานโบนะผม มาแล้วก็ไปพูดกับอ่าพ่อควานเนาะทางพ่อพลายนะผม ยังไงก็เราก็คุยกันใหม่นะผม เพราะพี่พลอยก็อ้วนมากนะผมนี่นะครับผม ก็ฝากคลิปนี้วิดีโอนี้นะผมถ้าไม่ดีประการใดควานก็ขอโทษขออภัยนะผม ไว้นะตรงนี้ตอนนี้นะผมแล้วก็ ก็ขอบคุณคุณแม่ทุกๆท่านนะผมที่ เมตตาน้องนะผมป้อนผลไม้ให้กับน้องนะผม ที่เอ็นดูน้องนะผม ก็ ขอบคุณจากใจจริงของควานนะผม ควานก็อยากจะให้มีภาพนะวิดีโอแบบนี้นะผมทุกๆวันนะผมแต่บางครั้งเราก็ ควานก็พูดไม่ถูกนะผม เราก็แบ่งเวลาไม่ถูกนะผม ก็เหมือนที่ควานพูดนะผม ถ้าว่าควานไม่อยู่นะผมควานโบก็ไลฟ์สดไม่ได้ผม น้องจะเสกทรายนะผม อมคาถามหานิยมนะผมประมาณนี้นะผม นี่นะครับผมก็ฝากคลิปนี้กดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีนะครับ